สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องคนไทยทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามาติดตามในช่องของปุ้ย tv4thai นะคะ ซึ่งใครหลายๆคนก็บางทีปุ้ยนะคะ ก็คือจะพูดอัดไปเลยนะคะ ก็คือจะไม่ค่อยเห็นหน้าเห็นตา ก็อยากมาทักทายพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนเลยนะคะ จะได้รู้จักหน้าตาปุ้ยนะคะ ก็คือจริงๆปุ้ยก็จะมาถือช่องปุ้ยเนี่ยจะทำเกี่ยวกับข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนเองนี่ค่ะ ก็เลยแบบอยากมาทักทายพี่น้องเป็นยังไงบ้างช่วงนี้ค่ะ สถานการณ์เมืองไทยโควิดเป็นยังไงบ้าง ใครทำอะไรบ้างคะ ก็มีเงินแจกนะคะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน ก็เอ๊ะถามว่าช่วงเนี้ยมีเงินอะไรแจกบ้าง ก็ปุ้ยก็อยากจะมาคุยมาเล่ารายละเอียดเผื่อใครมีข้อสงสัยมีคำถามนะคะ เขียนถามปุ้ยได้ใต้คอมเมนต์นะคะ ปุ้ยจะได้ให้คำตอบนะคะว่ามีเงินแจกอะไรอีกบ้างหลังจากนี้ไปนะคะ ก็คือบางทีปุ้ยบอกข่าวไปเออบางคนก็แบบไปรับข่าวสารมาแต่เป็นข่าวสารไม่จริง เอ๊ะมีเงินแจก หนึ่งพัน บาท หก เดือนอะไรเงี้ย ก็คือตรงนั้นนะคะเป็นข่าวสารที่ไม่จริง ก็อยากให้พี่น้องบางทีให้ฟังข่าวให้จบก่อนนะคะ อย่าเพิ่งหลงเชื่อบางทีเอ๊ะเห็นโพสต์มา หนึ่งพัน บาทแจกให้ หก เดือน ตรงนี้คือปุ้ยเช็คข้อมูลให้แล้วนะคะ ก็คือไม่มีเงินแจกที่ว่า หนึ่งพัน บาท หก เดือนค่ะ ถ้าเกิดมีเงินแจกหรือเงินอะไรเพิ่มเติมเนี่ย เดี๋ยวปุ้ยมาแจ้งให้ทราบทันทีว่ามีเงินแจกอะไรเพิ่มเติมบ้าง หลังจากนี้มีเงินอะไรเข้าบ้างในตรงนี้ก็ถ้าใครเข้ามาแล้วทักทายปุ้ยได้นะคะ ก็หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม คนที่อยู่ในนี้นะคะ ทักทายปุ้ยได้ เอ๊ะ อยากรู้เรื่อง เอ๊ะ มีเงินอะไรบ้าง มีเงินแจกอะไรบ้างในเงินตรงนี้นะคะ ก็จริงๆก็คืออยากมาไลฟ์มาเล่ามาคุยให้ฟังนะคะ ว่ามีเงินแจกอะไรบ้าง เพราะว่าในวันที่เนี่ย ในเดือนนี้ยังมีเงินเข้าอีกอยู่ที่ประมาณสามรายการนะคะ ที่สามรายการนะคะ ใครยังไม่เคยกดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ปุ้ยด้วยนะคะ ใครอยากรู้เรื่องราวอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ ก็ฝากฝากกดติดตามให้ปุ้ยด้วย ก็มีอยู่สามรายการที่ปุ้ยทำข่าวในตอนนี้ที่ที่ มีเงินจะเข้านะคะ ซึ่งใครหลายๆคนได้มีคำถามมีข้อสงสัย สวัสดีค่ะคุณฉลาด มีคำถามมีข้อสงสัยนะคะ เอ๊ะทำไม สวัสดีค่ะคุณนกน้อย ที่ว่า เอ๊ะ เงินทำไมเงินไม่เคยเข้าเลยค่าน้ำค่าไฟเนี่ย เคยแบบลงทะเบียนไว้ทำไมไม่เคยเข้าเนี่ย ก็คือเป็นคำถามหลายๆคนเงินอะไรใช่ไหมคะ คุณปนัดดารอฟังนะคะ มีเงินอะไรบ้างนะคะ ที่มีเงินเข้าเงินสดกดเงินได้นะคะ คือเอ๊ะ ทำไมเงินไม่เข้าสักที ทำไมค่าน้ำค่าไฟไม่ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณปรัชญา ใครเข้ามาทักทายได้เลยนะคะ ใครมีข้อสงสัยข้อคำถามถามปุ้ยเนี่ยนะคะ ก็วันที่ สิบแปด เนี่ย ก็คือใครที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน สวัสดีค่ะ ไม่ได้สักอย่างเลยคุณวินชัย มีบัตรหรือเปล่าคะ มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนไหมคะ ก็วันที่ สิบแปด เนี่ยค่ะ ที่มีเงินเข้าก็คือจะเป็นค่าน้ำค่าไฟ สวัสดีคุณภกามาศสวัสดีค่ะ อยากทราบ ห้าร้อย เพิ่มอีก สาม เดือน คุณโฟกัสค่ะ ห้าร้อย เพิ่มอีก สาม เดือนจริงค่ะ ก็คือเขาจะมีแจกให้มกรากุมภามีนาเพิ่มอีก สาม เดือนเดือนละ ห้าร้อย นะคะ ธันวาไปใช้กันหรือยังคะ ห้าร้อย บาท ไปรูดซื้อสินค้ากันหรือยังคะ เอางี้แล้วกันค่ะ ปุ้ยสรุปง่ายๆก็คือไม่มี ยังไงคะ เคยใช้หรือยังคะ ไม่มี ไม่มีคุณลองโทรไปโทรไปสอบถามนะคะ เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า จดเบอร์โทรไว้นะคะ ถ้าเกิดมีข้อสงสัยเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนต่างๆเนี่ยให้กดไปที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า นะคะ สอบถามข้อมูลความรู้ตรงนี้ของท่านได้เลยนะคะ ก็คือวันที่ สิบแปด เนี่ยจะมีเงินเข้าค่าน้ำ หนึ่งร้อย บาท ค่าไฟก็คือ สองร้อยสามสิบ บาท แต่นะคะ เงื่อนไขของเขาคุณต้องลงทะเบียนนะคะเงินสูงผู้สูงอายุก็คือได้ตามขั้นตามลำดับนะคะ ก็คือเอ่อหนึ่งร้อยกับสองร้อยสามสิบ บาทเนี่ยคุณต้องลงทะเบียนให้เรียบร้อย ถ้าเกิดไม่เคยลงทะเบียนนะคะ ตรงเนี้ยท่านไม่สามารถเอ่อกดออกมาเป็นเงินสดได้ค่ะ คือท่านต้องจ่ายเงินไปก่อนแล้วก็ลงทะเบียนให้เรียบร้อย ถ้าเกิดไม่เคยได้ยังไงเนี่ยให้รอหน่อยหนึ่งนะคะ เพราะว่าในเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเนี่ยค่ะจะมีเงินเข้าอยู่ตรงเนี้ยที่หนึ่งร้อยกับสองร้อยสามสิบ บาทนะคะ มีเงินเข้าแล้วก็ วันที่ ยี่สิบสอง เนี่ยค่ะ เขาแจกเพิ่ม หนึ่งพัน บาท วันที่ ยี่สิบสอง ก็มีเงินของคนพิการนะคะ คือแจกให้เพิ่มเป็น หนึ่งพัน บาท ก็คือ ก็คือจะได้รับในบัญชีอยู่แล้วเนี่ยค่ะ อยู่ที่ แปดร้อย บาท แล้วก็เข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ ยี่สิบสอง อีก สองร้อย บาท เงินตรงนี้ค่ะ ที่รัฐบาลเขาแจกเพิ่มเติมให้สำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่เมื่อไหร่นะคะ ตรงนี้คุณปาริชาถามมานะคะ คือคุณลงทะเบียนแห่ง ลงทะเบียนรอบใหม่เนี่ย คือมีข่าวมาประมาณว่าต้นปี แต่ยังไงเดี๋ยวยังไงรอติดตามกันอีกทีนะคะว่า จะ มีการลงทะเบียนยังไงค่ะ เพราะว่าลงทะเบียนตรงเนี้ยเขาจะดูรายจ่าย คือรายได้ของครอบครัวนะคะ ต้องไม่เกินที่ หนึ่งแสน บาทค่ะ ถ้าเกิดเกินกว่านั้นเนี่ย เขาก็จะอนุ พิจารณาอีกทีนึงค่ะ คือถ้าใครมีรถยนต์มีบัตรเครดิตเนี่ย ก็เหมือนว่าจะตกพิจารณาไป เพราะว่าสมมุติว่าคุณมีบัตรเครดิตเนี่ย รายได้คุณประมาณ หนึ่งหมื่น ก็น่าจะเกินแล้วนะคะ คือเขาพิจารณารายได้ครอบครัว คือเขาอยากให้กับคนที่จนจริงๆนะคะ ตรงนี้ที่จะได้รับเงินช่วยเหลือตรงนี้ เงินแจกต่างๆ ตรงนี้นะคะ คือเขาอยากช่วยเหลือคนจนจริงๆ คือปุ้ยก็คอยติดตามข้อมูลข่าวสารให้นะคะ แล้วก็เรื่องเงิน หนึ่งพัน บาท หก เดือนตรงนี้ก็เป็นข่าวยังไม่ได้กลั่นกรองนะคะ ก็คือเขายังไม่แจกนะคะ คือแจกจริงๆเนี่ยคือ ห้าร้อย บาทในตรงนี้นะคะ ใครเข้ามามีข้อสงสัยไหมคะ คน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า คนตรงนี้นะคะ ก็เผื่อสอบถามว่าเอ๊ะมีเงินอะไรแจกเพิ่มเติมบางทีปุ้ยมาก็คือปุ้ยจะทำคลิปข่าวสารบอกรายละเอียดทุกอย่างค่ะว่าเอ๊ะข่าวไหนคุณควรที่จะได้เงิน อันไหนที่ควรจะได้รับสิทธิพิเศษต่างๆตรงนี้ค่ะ ลงทะเบียนคนละครึ่งรอบใหม่เมื่อไหร่ใช่ไหมคะ ถ้าลงทะเบียนคนละครึ่งเนี่ยเดี๋ยวเขาเดี๋ยวยังไงปุ้ยจะติดตามข่าวให้ทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าลงทะเบียนคนละครึ่งเนี่ยคือใครที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเนี่ยไม่สามารถลงทะเบียนได้ เฉพาะประชาชนทั่วไปที่สามารถลงทะเบียนคนละครึ่งได้คือคุณจ่ายไปก่อนหนึ่งร้อยรัฐบาลจ่ายไปหนึ่งร้อยค่ะ เดือนที่แล้วค่าไฟไม่เข้าบัตรประชา รัฐเลยค่ะร้อยกว่าบาท ถ้าเกิดยังไม่เข้านะคะ ลองโทรสอบถามนะคะ เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ เขาจะได้เช็คข้อมูลให้นะคะ เพราะว่าเขาต้องเช็ค ถามว่าปุ้ยจะรู้ได้ไง คือ เขาจะถามข้อมูลบัตรประชาชนของคุณ ข้อมูลส่วนตัวทุกอย่างค่ะ เพราะว่าข้อมูลของคุณเน่ยเป็นความลับนะคะ อย่าไปบอกใครนะคะ ให้คุณโทรไปสอบถามที่รัฐบาลโดยตรงค่ะ เขาก็จะถามบัตรประจำตัวประชารัฐ บัตรประจำตัวบัตรประชาชนนะคะ ถ้าลงทะเบียนจ่ายเงินไปเรียบร้อยในตรงนี้นะคะ เรื่องเงินเข้าต่างๆตรงนี้นะคะ ก็คืออยากให้ใครหลายๆคน ได้รับเงินช่วยเหลือตรงนี้ บัตรเก่าต้องลงทะเบียนไหม ในตอนนี้นะคะ คือยังไม่มีข้อมูลข่าวสารความรู้นะคะว่า เอ๊ะ บัตรเก่าต้องลงทะเบียนหรือเปล่า เพราะว่า เอ่อ เขาจะเช็คอีกทีค่ะ มีเงินแม่ไม้ให้คงจะพอเลี้ยงลูก เงินอุดหนุนเด็กหรือเปล่าคะ เงินอุดหนุนเด็กตรงนั้นก็คือเงินช่วยเหลืออุดหนุนเด็ก เอ่อ เงินอุดหนุนเด็กหกร้อยบาท คือต้องลงทะเบียนก่อนสำหรับโครงการ อ่า เงินช่วยเหลือเด็กนะคะ วันที่หนึ่งเดือนหน้าใช่ไหมคะ วันที่หนึ่งเดือนหน้าจะมีเงินเพิ่มห้าร้อยบาท เดือนธันวานะคะ มีเงินอยู่ที่ห้าร้อยบาท ใครไปกด ซื้อสินค้ายังคะ ซื้ออะไรกันบ้างเอ่ย ยังไงเขียนบอกปุ้ยใต้คอมเมนต์ได้นะคะ วันนี้เดี๋ยวปุ้ยก็มาสรุปสั้นๆง่ายๆเผื่อใครมาฟังย้อนหลังเนาะ เดี๋ยวจะได้ฟังกัน ใครยังไม่เคยกดติดตามมาฟังปุ้ยครั้งแรก ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ปุ้ยด้วยนะคะ ติดตามช่อง tv4thai มีข่าวสารสาระความรู้ดีๆ เดี๋ยวยังไง ปุ้ยจะมาแจ้งให้ทราบค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่เข้ามาค่ะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ก็ถ้ามีข่าวสารความรู้ดีๆ เดี๋ยวยังไง ปุ้ยจะมาแจ้งให้ทราบอีกทีนะคะสำหรับเงินแจกเพิ่มเติมต่างๆในตรงนี้นะคะ ว่ามีเงินแจกเพิ่มเติมอะไรในเงินตรงนี้บ้าง ก็อยากให้ใครหลายๆคนนะคะ ได้รับสิทธิ์ได้รับเงินช่วยเหลือตรงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินช่วยเหลือที่ทางรัฐบาลช่วยเหลือ อาทิตย์สองของเดือนมกราของขวัญปีใหม่ หนึ่งพัน บัตรคนจนจริงไหม ตรงนี้ปุ้ยยังไม่มีข่าวสารนะคะ ปุ้ยตามข่าวสารเรื่องอยู่นะคะ ว่าเอ๊ะเห็นมีเขาใครบอกเหมือนกันว่าเงิน หนึ่งพัน จริงหรือเปล่า เงินที่ใหม่กดเงินสดไม่ได้ คือเงินห้าร้อยเนี่ยคือท่านสามารถรูดรูดซื้อสินค้าได้นะคะ รูดซื้อสินค้าได้ นะคะ แล้วก็ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะคะ ยังไงวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ค่ะ ลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาในไลฟ์สดตรงนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ คนนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ